นะ หลังเลิกเรียนแล้วก็มาร้านค้านะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนี้เราก็จะมาซื้อข้าวกันเนาะ ไปเข้าไป อุ้ยมีลืมว่าจักรยานเราอยู่ตรงโน้น เข้าไปได้เลยไป ดูราคา5 ยูโร88ดูไซส์เขาดิ หนูมาจับดูซิมันไซส์ใหญ่ไหมไซส์ใหญ่ จับดูดิกำดูดิได้กี่ลูก ได้กี่ลูกมือหนึ่ง โอ้ ลูกเบ้อเริ่มเลย อันนี้เขาเรียกว่าไซส์จัมโบ้นะ ไซส์ใหญ่แต่ไม่มีพามาดูตรงนี้ อันนี้ลูกอะไรนะ ลูกสมอง 4 ยูโร39อันนี้เรากินเป็นไหม อันนี้เรากินไม่เป็นเขาเรียกอะไร
แต่ก่อนพี่มิมีกับพี่เติมกินอยู่ไม่ใช่เหรอ
ลูก อันนี้มีกินอยู่ มันมีสองอย่างที่เป็นของป่านะ เดี๋ยวโซนผักอ่ะอุ้ยเอาไปลองไหมนี่
เอาปาปริก้าไปได้ไหม
เอาไปลองกินไหมนี่
เอาจะเอาปาปริก้าเอา
มีเหลืออยู่ปาปริก้าเหลืออยู่
แต่มันนานแล้ว
อันไหน คืออะไร
เป็นหมักฝรั่ง
ใส่กระเทียมกับหมากฝรั่งเด็ก นี่ก็เป็นโซนคุกกี้นะป้าสั่งอะไรนะ เราไปดูข้าว วันนี้เราจะมาดูข้าว
อยากกินแล้วอ่ะหมักฝรั่ง
ไม่ได้ตอน อันนี้เป็น
เอามาสิ
เอาไหม เอาชิ้นหนึ่ง กินด้วยกัน
ตอนนี้ไหม
ไม่เอาสีเหลืองอ่ะลูก
ไม่เอาสีเหลืองเป็น
เป็นแอลมอนด์เป็นถั่วข้างในนี่ไง
ถั่วหนูไม่ชอบถั่วมันแข็ง
ไปดูข้าว เรามาซื้อข้าวนะ เอามาม่าครับด้วยไหม
ไม่
นี่ ดูข้าวจะมีเหลือให้เรานี่ปกติมันจะมีข้าวตรงนี้ ถ้าข้าว
นี่
แต่มิมี่ไม่อยากได้ในถุงไงมิมี่อยากได้แบบเนี้ย
เอาอันนี้ไป
โอ้ยเรามีอยู่ ไม่เอาหรอก
แต่ไม่เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว อันนี้เราก็จะมาซื้อข้าวชั่วคราวนะ มันก็จะมีแบบถุงแบบนี้นะ แล้วก็แบบไม่ถุงนะ แบบถุงก็จะมีอยู่กี่อัน มี8ถุง 3 ยูโร 99 อันนี้4แต่แบบไม่ได้มีถุงนะ แบบอันนี้แบบหุง นี่แบบหุง แบบถุงน่ะจะเป็นแบบต้มนะ อันนี้4เอาไปสัก2กล่องดีไหมนี่จะหนัก เพราะมาจักรยานเนาะ เอาไปสัก2กล่องชั่วคราว แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามิมี่ก็ไปร้านค้าแล้ว
อยากกินอันนี้แล้วอ่ะ
ระวังมันชนแก้ว อันนี้ก็เป็นโซนเนื้อนะ เนื้อแพงไหม ก็ราคาเท่าๆกันกับเมืองไทยนั่นแหละ เนื้อ เป็นโซนเอเชียนะคะ ก็จะมี มะพร้าว น้ำมะพร้าว เส้นเนาะ ก็มีพริก มีซอสทั่วไป มี ketchup มี coconut milk อะไรมั่งอะ มาม่า มีข้าวญี่ปุ่นด้วยนี่ แต่เราส่วนมากไปซื้อที่ร้านเอเชียเนาะข้าวญี่ปุ่น อันนี้ก็ไม่แพงนะ4 ยูโร ข้าวเหนียวญี่ปุ่นไปทำซูชิ เนาะ ก็มีซอสพริกทั่วไปของไทยของเอเชีย อุ้ยนี่ มีนี่ด้วย มีสาหร่ายด้วย สาหร่ายทอดกรอบ ข้างบนก็เป็นพวกขิง พวกอะไรดอง
กลับบ้านตอนนั้นกลับบ้าน
ถั่วงอก นี่ อันนี้เป็น
กลับตอนไหนจะกลับบ้าน
ซอสไทยซอสเอเชีย ไป เดี๋ยวเราไปเอานารูกัน
กลับบ้านไหม กลับบ้านได้ไหม
เออ
ตอนไหน
ก็ไปตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ
เออ
เย้
แวะมาแป๊บเดียวนะคะ มารับอลิซาไประวังชนของแล้วร่วงนะไม่มีไม่เอาหนูกลับชิปหมดหรือยังมานี่ ลิชกี้
คิดปาปริก้ามันหมดแล้ว
เอาไหม
แต่ว่ามัน
มันจะเอาไปได้ปะล่ะ นี่ไงข้างบน เอาไหมข้างบน
ต้องเป็นปาปริก้ามา
ปาปริก้าไม่มี
นั่นคืออะไรนั่นคืออะไรนั่นคืออะไร
อันไหน อันนี้เผ็ด
เหลือง
ชิลี นี่นี่ นี่นี่ปาปริก้า
อ่าฮะ
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ปาปริก้า
อันนี้ใช่ไหม เอาหยิบตรงนี้ มาแพ็คหนึ่ง ใส่ในนั้นอะเดี๋ยวร่วงแตก เอา Energy คล้ายๆ M100 บ้านเรานั่นแหละหรือ
ไม่ใช่เอ็มแล้ว
อ่ะเขาเรียกอะไร
นารู
นารูก็เอ็นถ้าชนหมีมีไม่เอาหนูกลับด้วยนะ นี่ไง ไอชิปเยอะแยะนี่เห็นไหม
แต่ว่าไม่มีปาปริก้า
ลิงโก้ ไม่มีใช่ไหม โอเค bye bye ก่อน เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ลิชกี้ bye bye ก่อน bye bye ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด ไปไป ได้อะไร นี่ โอ้ย เอาเข้าปาก ไม่ต้องเป่าออกมา คุณไปแล้ว ไปแล้ว ไปวนแล้ว เห็นไหม วนอีกรอบนึง ให้วนอีกรอบนึง อยากจะวน ให้วนอีกรอบนึง มายืนตรงกลางนี่ ยืนตรงกลางน้ำพุดิ ไปยืนตรงกลางน้ำพุดิ นั่งดูดิ อุ้ย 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 เกือบสะดุด หันหน้ามา เออ สวย เอามือออก เอามือออก <laughs> มา เห็นไหม แสบตา เลี่ยมตาเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ไป กลับบ้านกัน ระวังล้ม ไปหน้ารถหน่อยลูก ไปหน้ารถค่ะ
ดูรถด้วย ไป ไปเลย ตรงสีเรนโบว์ จะหยุดทำไมอะ ไปเลย ไปค่ะ ไปทางสีแดงแต่ชิดขวานะคะ เห็นไหม เห็นไหม กำลังเปลี่ยนสี ไปเลย ขวาไว้ อยู่ข้างล่างก็ได้ลูก โรงเรียนพิตา หันมาบ๊ายบายก่อน
มาจ้ะพี่น้อง มารีวิวของที่เฮาไปซื้อหลังเลิกเรียนกันนะคะพี่น้อง ว่ามื้อนี้เบิดเท่าใด มื้อนี้ไปซื้อข้าวมาชั่วคราวนะคะพี่น้อง ข้าวไทยเบิดนะคะ เหลือแต่ข้าวเหนียว ลูกอยากกินข้าวผัดก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้านัดกันแล้วว่าสิไปซื้อของไทยนะคะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันนะคะพี่น้อง ก็สิมี M&M นะคะ แล้วก็สิมีกระเทียม เอเนอร์จี นะ ถังหนึ่ง แล้วก็ขนมนะคะพี่น้อง ขนมนาง แล้วก็ข้าว ข้าวบอสโต้เนาะ สองกล่องนะคะพี่น้อง แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ สิจักบาทเนาะ อยู่ในนี้เขาก็สิมีให้สติกเกอร์สะสมนะคะพี่น้อง เพื่อลุ้นรับสมนาคุณต่างๆ เนาะ พวกรางวงรางวัล หรือเป็นส่วนลด หรือแลกเป็นสินค้าต่างๆ นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะพี่น้อง เฮาจ่ายไปเท่าใดนะคะ นี่แค่นี้ล่ะ 26 ยูโรจุด 2 เซนต์นะคะพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ เป็นเงิน 955 บาทค่ะพี่น้อง ถ้าคิดเป็นเงินไทยบาทตอนนี้กับเงินยูโรนะคะพี่น้อง แพงบ่หมู่เจ้าว่า นี่ล่ะ ถ้าค่าครองชีพสูง ค่าใช้จ่ายก็สูงค่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าหาเงินได้ก็สิมีเงินหลายนะคะพี่น้อง บ่ต้องไปคิดเรื่องนั้นเนาะพี่น้อง หาเงินอยู่ไสก็กินอยู่หั้นนะคะพี่น้อง คนไทยบางคนก็สิว่า มาหาเงินอยู่เมืองนอกได้เงินหลายนะพี่น้อง ตีค่าเงินบาทหลาย ได้หลายบาทหลายพัน ปีหนึ่งก็เกือบแสนนะคะพี่น้อง แต่เขาบ่คิดว่าเฮาซื้อของกินที่ราคาแพงคือกัน ราคาที่เฮาหาเงินมาได้ เฮาก็ซื้อในราคาที่ประเทศเขากำหนดนะพี่น้อง บ่แม่นว่า เฮาหาเงินอยู่นี่ แต่ซื้อกินอยู่ไทยมันบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้อง โอเคล่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน แล้วก็ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ก็อยากให้ใช้เงินแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะอยู่นี่อาศัยไผบ่ได้นะคะพี่น้อง อาศัยได้แต่เจ้าของกับครอบครัวนี่ล่ะพี่น้อง หยิบยืมไผเขาก็ยากลำบากคือกันนะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ